ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่ป้ายหยุดรถพระราชวังสนามจันทร์สถานีโพรงมะเดื่อสถานีคลองบางตาลเป็นสถานีต่อไปครับ
สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่าวันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆนะครับนั่งรถไฟนะ ลงใต้กันนะครับ เพื่อมาดูความคืบหน้าของรถไฟทางคู่สายใต้ นครปฐมนะครับชุมพร ตอนนี้ผมมาถึงสถานีรถไฟนครปฐม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ความคืบหน้าในสัญญาที่1นครปฐมหนองปลาไหลนะครับเดี๋ยวผมจะทำช่วงนครปฐมไปแถวเจ็ดเสมียน เพื่อไม่ให้ คลิปยาวจนเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็มีการสร้าง สถานีนะครับสร้างอาคารแล้วก็มีสะพาน รูป เกือกม้า สำหรับโครงการรถไฟทางคู่นะครับนครปฐมชุมพรก็มีระยะทาง 421 กิโลเมตรเขาแบ่งออกเป็น 5 สัญญานะครับ ก็มีกำหนดสร้าง 3 ปีนะตอนนี้ก็มีการขยายออกไปนะครับแต่ว่า งานโยธานะครับจะให้เสร็จในปี 64 แล้วก็มาติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณนะครับใน ปี 2565 เขาก็บอกว่าเมื่อโครงการรถไฟทางคู่เสร็จแล้วเนี่ยจะทำให้การเดินทางนะครับ จากกรุงเทพไปถึงชุมพรเนี่ยใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมงเท่านั้นเองนั่น ในสัญญาที่1นะ ก็มีความคืบหน้านะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็มีหลายจุดที่มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสะพาน ข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับตรงแถวราชบุรีนะตรงนั้นก็พบระเบิดนะครับ ก็ต้องทำให้ คิดแบบการสร้างสะพานนะครับ เป็นสะพานขึงนะครับตอนนี้ก็มาถึงสถานีโพรงมะเดื่อ บางจุดก็ไม่เป็นไปดั่งคาดหมายนะครับการก่อสร้างก็มีความล่าช้านะการ เข้าไปจัดการนะครับการก่อสร้างบางทีก็เข้าพื้นที่ช้า นะครับพบกับปัญหาต่างๆก็มาแก้กันเนื่องจากระยะทางยาวมากๆ421กิโลเมตรเนี่ย ก็เป็นความยากลำบากของการก่อสร้างนะครับแล้วก็เป็นความลำบากของคนถ่ายคลิปเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงผมก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ
สะพานข้าม
ก็ขอบเขตการก่อสร้างนะครับก็มีการสร้างสะพานกลับรถนะสะพานข้ามทางรถไฟ นะครับแล้วก็มีการสร้างสะพานรถไฟข้าม ทางระบายน้ำนะครับแล้วก็มีการกั้น ทางรถไฟนะครับมีรั้วทำรั้ว ก็มีหลายอย่างนะครับทำหมดนะมีอาคาร สร้างอาคารใหม่นะสถานีปรับปรุงสถานี แล้วก็สร้างทุกอย่างเลยนะครับที่ รถไฟทางคู่วิ่งไปนะครับมันก็มีทุกอย่างนะ ผู้รับเหมานะครับก็ ทำไปนะครับอยู่ในสัญญาที่ เท่าไหร่นะครับใครได้สัญญาที่เท่าไหร่ก็ ดำเนินการไปนะครับอาจจะช้าเร็วไม่เท่ากันนะครับ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มจะ อุ่นๆขึ้นนะครับไม่ค่อยหนาวแล้วนะ มาถึงนะครับสถานีคลองบางตาล นะมีเอกลักษณ์ คนสร้างก็อาจจะมองเป็นศิลปะนะครับคนมองไม่ได้เป็นคนสร้างก็อาจจะมองว่าอันนี้มัน ศาลาการประเรียนชัดๆนะครับ ไปว่ากันไม่ได้นะครับอันนี้ ก็อยู่ที่มุมมองนะ ก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับบางจุดเนี่ยรถไฟเนี่ยเขาวิ่งไปแล้วนะแต่ว่าก็จะใช้ความเร็วไม่มากนะครับใช้ความเร็ว ระดับเรียกว่าช้าถึงปานกลางนะ สำหรับ ทางที่เขาลงหินไปแล้วนะครับ มีนะครับมีเพื่อนๆถามมาว่า มีไหมครับที่เขาใช้ได้แล้วอะไรเงี้ยมีนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นระยะนะ มีช่วงไหนที่วิ่งเข้าไปนะครับจริงๆก็มีตลอดนะ แทบจะทุกเส้นทางนะครับในทุกสัญญานะครับก็มีที่เสร็จแล้ว ในปีนี้นะครับประมาณสิ้นปี64นะครับ เขาก็มีการเร่งรัดนะครับให้เสร็จนะในงานโยธานะ ไม่ให้จะเกินต้นปี65นะครับงานโยธาเนี่ยต้องเสร็จนะ ไม่เช่นนั้นนะครับก็อาจจะมีการยืดออกไปเพราะว่าจะต้องมีการติดตั้งเกี่ยวกับอนัตสัญญาณต่างๆนะครับก็ใช้เวลา กับความยาว421นะครับกิโลเมตรเนี่ยนะ ลงไปเรื่อยๆนะจากนครปฐมลงไปถึงชุมพรนะครับ เพื่อนๆจะเห็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไปนะแบบต้นไม้นี่ก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากเราเห็นอาจจะเป็นทุ่งหญ้าต้นกฐินนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากต้นกฐินนะครับกลายเป็นต้นไม้ทางเขตเรียกว่าที่ฝนชุกนะครับ ทางใต้เนี่ยนะ ผมไปคลิปนี้ก็ในช่วงนี้ผมก็โดนฝนเหมือนกันนะ โดนฝนเป็นบางจังหวัดนะครับ ก็มีต้นไม้มีต้นมะพร้าวนะครับในช่วงที่ ยังอยู่แถวๆนครปฐมนะ นครปฐมราชบุรีนะครับก็บรรยากาศก็ยัง เป็นทุ่งนาเป็นท้องทุ่งนะมีการทำนานะครับ ก็ยาวเลยนะครับมีการวางหมอนนะแล้วก็มีการวางรางรถไฟนะครับ ก็จะเห็นว่าท้องฟ้านะครับท้องฟ้าไม่สดใสนะวันนี้ไม่สดใสนะครับมีเมฆ แล้วก็จะดูครึ้มๆหน่อย บางจุดก็ยังไม่มี วางหมอนนะครับวางหมอนหรือว่าจะเป็นรางนะครับตรงนี้ผ่านสะพานข้ามทางรถไฟนะ เป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับที่มีเสาตอม่ออยู่ นะครับบางจุดก็ทำคันทางไว้นะ ครับแต่ว่าไม่ได้วางหมอนหรือว่ารางรถไฟ ก็มาถึงนะครับตรงนี้เป็นชุมทางหนองปลาดุก ชื่อหนองปลาดุกนะครับก็ น่าจะมีปลาดุกหรือเปล่านะครับน่าจะมีปลาดุกชุกชุมนะ ก็เดินทางกันต่อนะครับออกจากสถานีชุมทางหนองปลาดุก ตรงนี้ก็มีแยกไปนะแยกไป สายใต้นะครับไปนู่นนะไป น้ำตกไซโยกนะครับไปน้ำตกไปนะไป สุพรรณบุรี สำหรับท่านที่จะเดินทางนะครับไปกับรถไฟสายใต้นะตอนนี้เขามีการ ยังไงดีนะเขาเรียกว่าเวลาเขาปรับเปลี่ยนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาออกเนี่ยเหมือนเดิมนะแต่เวลาไปถึงจุดหมายเนี่ย เขายืดออกไปนะครับอย่าง9ชั่วโมงเนี่ยกลายเป็น11ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะยืดไปเยอะนะครับประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเลย เนื่องจากว่ามีการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ เขาก็ต้องมีการชะลอนะครับมีการ อาจจะ สับเปลี่ยนนะครับรางบางช่วง ซึ่งไม่สามารถใช้ความเร็วปกติได้นะครับก็ลดความเร็วลงมาทำให้การเดินทางนะครับ ไปถึงจุดหมายเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปในทางที่ว่าช้าขึ้น ฉะนั้นนะครับท่านใดที่จะเดินทางไปกับรถไฟสายใต้นะครับยังไงก็เช็คเวลาให้ดีนะ นัดเพื่อนไว้นัดแฟนไว้ก็ ดูเวลาให้ดีนะครับเดี๋ยวจะไปนัดกันนะไม่เจอกันนะ เพราะเราไปดูเวลาเก่านะครับต้องดูเวลาใหม่นะที่เขาปรับเปลี่ยนนะครับ มาถึงแล้วนะครับสถานีบ้านโป่ง
สถานีบ้านโป่ง
สถานีบ้านโป่งนี่ผมก็ บางทีก็ไปบ้างนะผมไปนี่นะผมไปที่เขาอะไรนะ มีปลาเอาปลาสวยงามนะ ไอ้ฟิชวิลเลจนะครับผมไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับปลาสวยงาม เป็นตลาดใหญ่นะเป็นตลาดกลางนะครับค้าขายเกี่ยวกับปลาสวยงาม ก็เป็นสถานีนครชุม นะรถไฟสวยจังเลยนะครับรถไฟที่เขาเป็นรถ ทำทางต่างๆนะ รูปร่างเขาสีสันเขาสวยงาม ก็ทำใหม่นะครับดูแข็งแรงแล้วก็สวยงามนะ สถานี คลองตาคตนี่นะ มาถึงแล้วสถานีคลองตาคต
ลองซะ
รถไฟเนี่ยนะบรรยากาศสองข้างทางเนี่ยเขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเป็นแบบ รถยนต์เนี่ยนะ พอ ตัดทางใหม่เนี่ยไม่นานนะครับก็จะมีบ้านเรือนร้านค้ามากันเต็มไปหมดนะถ้าเป็นรถไฟเนี่ยนะครับ เรื่องสภาพที่เขาอยู่เนี่ยก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะเนื่องจากว่าไม่เหมาะจะ มาทำเป็นที่พักอาศัยนะครับเพราะเสียงดังนะรถไฟก็วิ่งเสียงดังบีบแตรปูดปูดปูดนอน บางคนนอนอยู่ไม่ชินนั้นนอนไม่หลับนะครับต้องคนที่เขาเคยชินกับรถไฟนะเขาจะเรียกว่าชินแล้วก็สามารถจะหลับได้นะครับถ้าคนไม่เคยเนี่ยไปอยู่ข้างทางเนี่ยอยู่ไม่ได้ก็ทำให้
ออกจากสถานีคลองตาคต
ด้านข้างของรถไฟเนี่ยก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นป่านะหรือว่าเป็นสวนเป็นท้องนานะครับก็ยังคง สภาพเดิมๆไว้ ไม่ว่าเหตุการณ์จะผ่านไป 40-50 ปีนะครับก็ไม่เปลี่ยนไปมากนะ ก็มีบรรยากาศที่ดูแล้วเพลินตาเพลินใจ สบายอารมณ์ ก็มีนะครับทั้งสะพานกลับรถสะพานข้ามรูปเกือกม้านะครับก็ สร้างกันไปตลอดนะครับมันจะเป็น สะพานรถไฟนะครับข้าม ทางระบายน้ำ นะครับก็มีการก่อสร้างกันขึ้นมา แล้วก็มีการตัดเส้นทางบางช่วงนะที่เกิดมันอ้อมไปนะครับมันอ้อมเนี่ย ในเส้นทางใหม่เนี่ยเขาก็จะตัดเรียกว่าไม่อ้อมนะครับ ก็มีอยู่บางจุดเหมือนกันที่เขาตัดเส้นทางใหม่เลย เปลี่ยนเส้นทางนะครับ เพื่อไปถึงจุดหมายให้เร็วขึ้น มาถึงครับสถานีโพธาราม
สถานีโพธาราม
โปรดทราบที่นี่สถานีโพธารามที่นี่สถานีโพธารามผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีโพธารามก่อนท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถธรรมดาที่255เราส่งโดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ มีตัวโดยสารขบวนรถช่วงนี้นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อป้องกันการติดต่อและการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 2019 การรถไฟแห่งประเทศไทยขอผู้โดยสารทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่ใช้บริการโดยสารทางบริเวณสถานีและบนขบวนรถค่ะขบวนรถธรรมดาที่ 255 ออกจากสถานีโพธาราม
โพธาราม สถานีโพธาราม
หยุดรับส่งโดยสารที่สถานี
นะครับถือธงเขียวแล้วนะ เตรียมออกได้
ปลายทางรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ปกตินะครับขบวนที่ผมเดินทางไปนะเป็นตอนนี้เป็นขบวน255นะครับช่วงนี้ก็จะเดินทางลำบากหน่อยเพราะว่า รถนะครับบางสายบางเส้นนะก็ไม่มีนะครับ ก็เขาลดลงไปนะ ลดขบวน การเดินทางของรถไฟลงไปนะครับก็ทำให้รถไฟที่เดินทางเนี่ย มีน้อยลง รวมทั้งด้านบขส.นะครับต่างๆนะก็มีการ วิ่งทางไกลนะครับระยะสั้นๆนี่ก็อาจจะลดลงไป ผมจะไปถึงชุมพรนะครับในช่วงประมาณเกือบ1 ทุ่มเลยนะครับทำให้ หลังๆนี่จะมีปัญหาในเรื่องการถ่ายคลิปนะครับเพราะว่า พอไปถึงเนี่ยมันมืดเนี่ยฮะมันมืดนะ มันมืดแล้วก็ ทำให้ไม่สามารถถ่ายคลิป เข้าไปถึงชุมพรได้นะครับเพราะว่าจะเป็นเวลาเกือบ1 ทุ่มเลย แต่ตามกำหนดการก็อยู่ประมาณ 6:50 นะครับซึ่งท้องฟ้าเนี่ยมืดแล้ว แต่ก็พยายามทำนะครับให้ได้มากที่สุดนะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ยังไงผมจะแบ่งคลิปเป็นช่วงๆนะครับไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปนะคลิปนี้ก็อยู่ประมาณ20กว่านาทีนะครับ บางทีเราก็ต้องไปทำงานบ้าง นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดู ครั้งเดียวจบไปเลยนะครับไม่ให้ยาวมากเดี๋ยวเรามาดูต่อไปแล้วกันนะยังอยู่ด้วยกันเรื่อยๆนะครับ มาถึงแล้วตอนนี้สถานีเจ็ดเสมียน เดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมเดินทางจากนครปฐมนะไปเจ็ดเสมียนนะซึ่งอยู่ในสัญญาที่1นะครับ นครปฐมหนองปลาไหลเดี๋ยว คลิปหน้านะครับเราไปกันถึงหนองปลาไหลเลย ก็ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับรถไฟทางคู่สายใต้ นครปฐมชุมพร สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ